สวัสดีค่ะ Patravadi ค่ะ มีหลายท่านถามมานะคะว่าองค์ประกอบศิลป์ที่แอนเคยพูดถึงในคลิปอื่นๆเนี่ยคืออะไรนะคะ จริงๆแล้วองค์ประกอบศิลป์เนี่ยที่แอนใช้อยู่เนี่ยมี แปด อย่างนะคะ ในสถาบันการแสดงอื่นๆเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันไปบ้าง ใครมีความรู้แชร์กันได้นะคะ องค์ประกอบศิลป์จะเริ่มด้วยการหายใจนะคะ ลมหายใจเข้าคือคือสร้าง emotion นะคะ ลมหายใจออกก็คือ action นะคะ อย่างเช่นเราต้องการที่จะพูดสบายๆ เราก็จะหายใจเข้าสบายๆ เห็นไหมฮะ เสียงที่ออกมาก็จะสบายๆ ถ้าเรามีอารมณ์โกรธหายใจเข้ามันก็จะแตกต่างกันนะคะ หน้าตามันก็จะเปลี่ยนไปเพราะลมหายใจเข้ามันแตกต่างนะคะ แล้วเสียงที่ออกมามันก็จะเป็นความโกรธอะไรมันก็จะแตกต่างในการหายใจ ส่วนถ้าเราจะตกใจนะบางทีมันก็ ตกใจแล้วลมหายใจไม่ออกก็มีนะคะ หรือว่าตกใจแล้วอ๋อ มันแค่นี้เองเลยเห็นไหมฮะ มันควบคุมได้ด้วยลมหายใจเท่านั้นเองนะคะ ก็อันนี้ก็คือองค์ประกอบศิลป์อันที่หนึ่งนะคะ ส่วนอันที่สองก็คือ balancing เอ่อ จะพูดในคลิปนี้ก็คงจะไม่ทันนะคะ เอาไว้คลิปต่อไปจะมาเล่าให้ฟังค่ะ